นี่คือนิยามของผู้ดีในวังเกาหลีแบบแท้ true ใครดูเรื่อง Haunted Palace แล้วต้องโดนคุณโบนาตกแน่นอน แม่สาวร่างทรงคนนี้มีใบหน้าที่ดูเสน่ห์ตะมุตะมิ ละมุนอย่างบอกไม่ถูก แล้วใครอยากได้หน้าแบบนี้เดี๋ยวหมอวิเคราะห์ให้ฟัง อย่างแรกเลยนะ ชั้นตาต้องชัด แต่ต้องไม่สูงเกินไปเช่นกัน ไม่งั้นมันจะดูไม่ธรรมชาติ ถ้าสังเกตตรงด้านใต้อะมี dolly eye แบบเบาๆด้วยนิดนึง ยิ่งทำให้ดูน่ารักไปใหญ่เลย ส่วนที่สองคือจมูก อันเนี้ยหมอชอบมาก ถ้าสังเกตอ่ะ มันไม่ได้โด่งอ่ะ มันมี slope เบาๆ ปลายพุ่งนิดหน่อย แล้วมันรับกับใบหน้าคุณโบนา คือเขาเป็นคนโครงหน้าไม่ใหญ่ไง ถ้าเกิดว่าทำแบบจมูกพุ่งๆโด่งๆ มากๆ มันก็จะแบบ ไม่เข้าอ่ะ แต่อันเนี้ยมันพอดีกับหน้าเขาแบบเป๊ะๆทุกมิลคือชอบ สุดท้ายคือตรงปากเลยค่ะ ตรงปากนี่คือไฮไลท์เลย คือปากเขาอะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เยอะจนตะโกน แต่ถ้าลองสังเกตจ้องใกล้ๆดีๆนะ ขอบปากเขาอะไม่ว่าจะขอบบนขอบล่างคือทุกอย่างอะขอบยกคมเห็นได้สวยชัดเจน คือเนื้อปากบางแต่ขอบคมกริบอะมันมีเสน่ห์บาดใจมากเลยนะ อันนี้เป็นอะไรที่แบบถ้าเราดู detail ดีๆอะถึงจะเห็นสรุปนะ เอาให้ได้ตาม ref ง่ายสุดๆ แบบไม่ต้องพึ่งมีด คือโปรแกรมฟิลเลอร์ปาก เวลาเข้าคลินิกก็บอกหมอเลยค่ะว่าหนูขอเติมแบบไม่เน้น volume ไม่เน้นเนื้อปาก แต่ขอแบบยกขอบแบบจึ้งๆ ก็จะได้แบบคุณโบนาค่ะ แล้วใครดูเรื่องนี้กันแล้วบ้าง Haunted Palace อยากป้ายยาเพื่อน คอมเมนต์บอกเพื่อนกันหน่อยค่ะว่าสนุกยังไง